ตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็กกับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็อายุประมาณ2 ปีกว่าๆครับ2 ปีกว่าๆครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามัน เพิ่งปลูกหลังเปือนแล้วครับผมเพิ่งปลูกโปรมนะครับตอนรวมปลูกก็ผมว่าไม่ปลาจากที่เม็ดแล้วครับว่าตอนนี้จะไม่ตัดยอดกับเพื่อนๆเห็นแต่เด็กมันดีมันโล่งครับก็เลยเอามาปลูกแต่มันนี่มันใหญ่เร็วมากครับ เดี๋ยวผมจะมาแต่งกิ่งออกกับเพื่อนๆเพราะว่ากิ่งเขานี่ครับ กิ่งนี่ไปจนกับก้องคนอื่นไปจนกับต้นอื่นผมจะตัดหมดนะครับ บ้านผมเหล็กอันผมปลูกนี่ไม่ใช่ได้กุดต่อยางออกกับเพื่อนๆครับนี่ผมจะตัดกิ่งนี้ออกนะครับกิ่งนี้ครับ มันเล็กกับเพื่อนๆเราเว้นไว้นัก1 นิ้วนะครับตรงนี้ ไม่ได้เอากันไกรตัดกิ่งมันนะเพื่อนๆนะครับจ่ายนี้ไปก่อนครับ เพราะว่ากิ่งไหนที่ว่าไม่สมบูรณ์ออกเลยครับเพื่อนๆมันแยงต้านอาหารแน่นอนครับ กิ่งเทียมก็ออกได้เลยครับกิ่งเทียมก็คือกิ่งดีนี่ครับ กิ่งดีด้านล่างนี่ไม่มีนะครับกิ่งเทียมนี่เหมือนพวกนี้กิ่งเตเพื่อนๆดูว่ากิ่งมันใหญ่ครับ ส่วนกิ่งที่ปิดรูปิดตรงเราก็ตัดออกได้เลยครับเหมือนกิ่งนี้ครับเพื่อนก็ใหญ่มาแล้วมันก็กินอาหารพร้อมเพื่อนแต่มันไม่ใหญ่ครับตัดเลยครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้เราก็แต่งไปได้เรื่อยๆครับทุเรียนถ้าเรายิงแต่งมันยิงใหญ่นะครับแต่เราต้องแต่งให้เป็นนะครับ แต่ถ้าเราแต่งให้มัน มากเกินไปมันก็ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้เราก็แต่งลิดไปได้ครับเผื่อที่ใจก็เป็นกิ่งลักในตัวปลายปากหน้าครับ นะครับนี่กิ่งแบบนี้เพราะว่ากิ่งนี้มันจะโน้มขึ้นบนจะแกล้งเป็นโยชน์ครับก็เราก็เริ่มเลี้ยงกิ่งนี้ไว้ก่อนครับ เลี้ยงกิ่งร่องไว้ครับเพื่อให้เขาใหญ่ครับแล้วเราก็ไปตัดกิ่งบนนะครับ กิ่งทุเรียนครับไม่ต้องเสียดายนะครับตัดไปได้เลยครับตัดตกแต่งไปได้ตลอดครับยิ่งเราไหว้กิ่งมากไหว้ใบเยอะนะครับ มันก็เป็นผลเสียนะครับของเราก็คือเราต้องเลี้ยงยาหมากนะครับยาเราต้องใช้เยอะนะครับ ใบแต่ก็ต้องแต่งให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าลิดมดนะครับ แต่งไปได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ครับ แต่งไปได้เรื่อยๆครับ ครับเอาออกเลยครับกิ่งไหนที่ว่าดูเลยว่ามัน กัดอู้กัดตาครับเบียดเบียนเปือนนะครับเอาออกเลยครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้ก็ตัดได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัดไปได้เลยครับ นี่ครับ มีกลมๆนะครับเวลาแต่งมันจะสนุก นะครับมันจะไม่ทำให้ทุเรียนเราจำนะครับ แต่งไปได้เรื่อยๆครับ ก็ผมวางครับผมแต่งครับรอบตีป้านมาเปรียกินใบนะครับเพื่อนๆแดงเปรียบเลยครับ นี่เพื่อนๆดูกิ่งนั่นบนครับนี่กิ่งเล็กครับกิ่งแบบนี้ไม่ตีเอาไว้ทำไรครับตัดเลยครับ อันนี้เอาเตรียมตีตึ้งก่อนนะครับเพื่อนๆตัดให้ดูเดี๋ยวเอาตีตึ้งก่อนมันเอื้อมไม่ตึ้งเลยครับ นี่ก็ กับกินอาหารของเราเปล่าๆครับ เราเติมไปกับมันแยงของกิ่งที่เราจะเอาไว้หมดครับ กับด้านบนนู้นต้องเอาออกไล่กิ่งเลยนะครับแต่มันไม่ตึงเนี่ยผมก็มาเตงให้เลยวันหลังครับด้านบนนั้นกิ่งกลางปลามันออกมันเลยครับที่ว่าเรียวเล็กๆกันครับ ครับอันนี้ก็คือเอาออกได้เลยครับ ยิ่งเราแตงเร็วแบบนี้นะครับมันจะยิ่งยาวไปหน้าเลยนะครับ มันครับ กิ่งต่ำผมว่ากิ่งนี้ผมลังเลอยู่นะครับว่าโยวายดีไหมนะครับมันต่ำเกินนะครับ ในส่วนกิ่งใต้กิ่งเตผม นี่มันตุ่มมันยีออกดอกไม่จ่ายเน้นครับแต่ว่า ถ้าว่าวายกิ่งนั้นมันจนกันแล้วครับเปือนครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันกิ่งด้วยอยู่ไล่กิ่งเนี่ยครับ พอถ้าเรา เอาวายเยอะนะครับมันดูมันจัดยากครับจัดตรงเวลาต่อไปนะครับจัดตรงยากครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เคยตัดกิ่งไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับนี่มันแตกกิ่งไม้ขึ้นมาแล้วนี่เพื่อนๆครับแตกกิ่งอย่าแกล้งเป็นยอดเพื่อนๆนี่ไหม ออกเลยครับ ครับ เพราะว่าแม่นมันจะแกล้งเป็นยอดเที่ยมดครับ เราอุตส่าห์ว่าก็ แตกกิ่ง เพื่อที่จะ ครับช่วยครับช่วย นี่ครับแต่งไปได้เรื่อยๆครับแต่งแล้วไม่มีพิษครับนี่ครับเพื่อนๆดูว่าเปียกินรอบที่ป้านมาใบเตี้ยเลยครับ เนี่ยผมมันโปร่งมันก็ช่วยกับเพื่อนๆทุเรียน นูด้านเบิร์นนั้นกิ่งไล่กิ่งเลยต้องโอครับแต่ว่ากลางเบิร์นนูกิ่งเตไล่กิ่งนะครับแต่ตรงนั้นกิ่งไม่เตครับแต่ก็มันไม่มีที่ตัดครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะ พามาดูไม่เหมือนลังนะครับตกแต่งไม่เหมือนลัง กิ่งนี้ผมลังเลกับเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ไปจนเปือนเลยรูปลักษณะกิ่งมันก็เป็นกิ่งเทียมด้วยครับมันกิ่งเทียมครับตัดครับ ครับสวยครับตัวนี้ตัดออกไปเลยครับ มันไม่จนเปือนกันครับมันไม่มาจนด้านกลางกันครับ ถือว่าช่วยครับ มีกิ่งที่ว่าช่วยใหญ่ครับหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งหกกิ่ง เยอะแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าปีหน้าน่าจะเป็นดอกครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมลากับวันหลังว่าปีหน้าเป็นดอกไม้นะครับนะวันนี้ก็ต้องกลับลาไปก่อนครับต้องกลับรถกลับบ้านเรานะครับอีก30 กิโลครับสวัสดีครับ